หมายถึงว่าตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เอาไปเคลือบกระจกธรรมดานี้เนี่ยมันเล็กถึงขนาดนาโน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อย่างเช่นถ้าเราเปรียบเทียบดูอย่างเช่นก้อนก้อนหนึ่งที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีขนาดประมาณ ยี่สิบสาม นาโนเมตร
ยี่สิบสาม นาโนเมตร ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาไทเทเนียมไดออกไซด์ขนาด ยี่สิบสาม นาโนเมตร ไปเคลือบกับกระจกแล้วเนี่ยจะทำให้กระจกมันมีคุณสมบัติที่ต่างออกไปยังไงคะ
สำหรับกระจกพวกนี้นะครับเขาจะเอาไปทำพวก พวก self-cleaning ครับที่ทำความสะอาดตัวเองได้ครับก็คือมันจะมีลักษณะที่ ชอบน้ำครับคือเวลาน้ำมันหยดลงไปเนี่ยครับ ก็จะทำให้น้ำมันไม่เกาะคือมันแบนราบลงไปเลยครับจะไม่เห็นว่าน้ำเกาะเป็นหยดอย่างนี้
ก็แปลว่ามันจะทำให้ไม่มีหมอก
ครับ
แล้วก็น้ำก็จะไม่เกาะ
ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นอย่างที่ศูนย์นาโนที่มหิดล
อืม ครับ
ซึ่งเขาตั้งมานานแล้วนะคะสิบปีแล้วค่ะเป็นศูนย์นาโนแห่งแรกของเมืองไทยที่ไปเห็นมาเนี่ยก็ทึ่งเหมือนกันค่ะ
อืม
นาโนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่ทำสู่ตลาดแล้วคือทำเป็นจมูกอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเราร่วมมือกับศูนย์ เนคเทค แล้วก็ศูนย์นาโนเทคตอนนี้เนี่ยมีเครื่อง ที่เราใช้สำหรับ ดมกลิ่นอาหารเครื่องชิมอาหารนะครับกลิ่นกาแฟไวน์นะครับเพื่อสำหรับ วิเคราะห์คุณภาพอาหารนะครับแล้วก็มีเครื่องดมกลิ่นกายมนุษย์เพื่อจำแนกกลิ่นกายมนุษย์ซึ่งเราสัเราใช้เราสามารถใช้ในการ ช่วยเหลือในการพัฒนา น้ำยาดับกลิ่นกาย
บริษัทที่เขาผลิตโรออนนะคะ
อืมฮึ
ทุกวันนี้เนี่ยเขาใช้คนดมนะคะ
คนเลยนะ
ไปดมรักแร้อะค่ะของกลุ่มตัวอย่างนะคะ
ก็คือว่าในปกติในอุตสาหกรรมทั่วไปเวลาในโรงงานโรลออนหรือว่าโรงงานอะไรที่เกี่ยวกับกลิ่นครับเราใช้คนนี่แหละครับในการที่จะดมกลิ่นกายของมนุษย์นะครับก็คืออย่างปกตินี่แหละอ้าแขนแล้วก็ให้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 ดมกลิ่น นะครับตรงนั้นมันจะเป็นปัญหามากเลยนะครับ
ปัญหาอย่างเช่นอะไรบ้างเป็นลม
ปัญหา เป็นลมก็อาจจะ ก็แล้วแต่ว่ากลิ่นแรงหรือกลิ่นเบาครับ ตามสถิติที่เขาบอกมาว่าถ้าเขาสมัครเข้าไปดมเนี่ย ประมาณแค่สองอาทิตย์เท่านั้นเองเขาก็ลาออกแล้วเพราะนี้ก็เลยช่วยให้เป็นถือว่าเป็นแนววิธีใหม่ที่ช่วยทำให้คนพวกนั้นได้ สบายมากขึ้นไม่ต้องมาดมกลิ่นกาย
ไปดมรักแร้ของคนอีกคนเนี่ยเป็นอาชีพเนี่ยก็คงไม่ใช่สภาพแวดล้อมหรือว่าการทำงานที่
คุณต้อง จ่ายแพงพอสมควรนะ
ที่ใครจะชอบสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีจมูกนี้ขึ้นมา
อ๋อ
ก็มาทำหน้าที่แทนคนได้แล้วก็แม่นยำกว่าด้วย
อืมอืมอืม
วิธีการทดสอบกลิ่นกลิ่นกายของมนุษย์นะครับจะมีคนสองประเทศก็มีคนไทยกับอีกประเทศหนึ่งนะครับ โดยเราจะใช้เขาเรียกว่าสำลีอย่างเงี้ย นะครับเราจะมาแนบไว้ที่ จักระแล้นะครับครับ แล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ให้แนบ พออยากแนบแล้วเราก็จะเอาไอ้สำลีตรงนั้นนะครับ มาใส่ในขวดนี้เพื่อที่จะวัดนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือปล่อยให้เขา ใช้ชีวิตประจำวันของเขาเลยนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็พอตกประมาณสักตอนบ่าย เราก็จะให้เขาแนบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ
ก็คือสองด้านอีกด้านหนึ่งเราใช้โรลออน อีกด้านหนึ่งเราจะไม่ใช้โรลออน เราจะดูว่าไอ้ผลของโรลออนเนี่ยทำให้มีกลิ่นที่แตกต่างกันหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นหลายอย่างค่ะที่มีการค้นคว้ากันอยู่ในตอนนี้ค่ะ
อืม ก็เป็นนโยบายระดับชาติแล้วสิครับว่าจะต้องเอานาโนเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยในการพัฒนาประเทศเช่นมีการตั้งเป้าไว้ตอนที่ตั้งสถาบันที่เรียกว่าศูนย์
นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะหรือว่านาโนเทค
นาโนเทคเนี่ยต้องการให้นาโนเทคนั้นมีส่วนผลักดันให้การผลิตของนาโนเทคโนโลยีนั้นอย่างน้อยที่สุดเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือว่าผลผลิตมวลรวมภายใน สองห้าห้าแปด หรือว่าจากนี้ไป แปด ปีนะครับซึ่งถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเท่ากับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทไม่น้อยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทโดยอาศัยนาโนเทคโนโลยีอย่างเดียวนี่แหละครับแต่ว่ามันก็จะมองครับว่าแล้วเราจะทุ่มในการวิจัยศึกษาเรื่องนาโนไปทางไหนล่ะอนาคตของประเทศไทยไปทางไหนสมมติเราบอกว่าการเกษตรยังสำคัญอยู่ก็ควรจะทุ่มเข้าไปเพื่อช่วยการเกษตรหรือว่าอุตสาหกรรมดีกว่าเพราะอุตสาหกรรมเนี่ยอาจจะเป็นอนาคตมากกว่า
เราควรจะทำในทางอุตสาหกรรมการเกษตร ให้มากที่สุดใช้นาโนเทคโนโลยีเรื่องนี้ให้มากที่สุดเพราะว่าประเทศเราเนี่ยมีจุดแข็งตรงนั้นอยู่ นะฮะเป็นประเทศที่ผลิตอาหารพูดง่ายๆนะฮะ ป้อนให้กับประชากรโลกอยู่เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้นาโนเทคโนโลยีมาไหลเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาพวกนาโนเซนเซอร์ทำให้ผลผลผลิตเนี่ยดีขึ้นมีคุณภาพดีขึ้นซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าจะเป็นการสร้างจุดแข็งให้ประเทศ
อุตสาหกรรมใหญ่ที่เรามีอยู่เนี่ยเขาจะรอให้แน่ใจว่าของชิ้นนั้นขายได้นะเขาถึงจะมาทำ market มาทำอะไรให้เรา ซึ่งกลไกตรงนี้จะต่างจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่ว่าเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า business angel นะครับภาษาไทยนี่ผมอาจจะเรียกว่าแม่ยกนะครับเขาจะมีแม่ยกคือว่าสมมติไปเห็นอาจารย์มหาลัยทำงานสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะบอกอ่ะเขามีเงินให้ล้านหนึ่งเอาไปทำอะไรก็ได้นะทำลองทำขึ้นมาซิโดยที่เขายังไม่ได้หวังผลตอนแรกนะครับพอเขามาพัฒนาได้ของที่ใกล้เคียงกับจะขายได้จริง อุตสาหกรรมใหญ่ค่อยมานะครับเนี่ยเราขาดกลไกตรงนี้เรามีงานหลายๆอย่างที่น่าเสียดายที่แทนที่เราจะใช้เวลาหนึ่งปีผลิตเนี่ยเรากลับใช้เวลาห้าปีแล้วเราก็ตามไม่ทันไม่ใช่เรื่องเงินโดยตรงแต่เป็นเรื่องของการสนับสนุนจากต้นทางไปจนถึงปลายทาง
คือนักวิทยาศาสตร์ที่คิดเรื่องเบื้องต้นเนี่ย จะนึกถึงปัญหาของแอปพลิเคชันได้ไม่ครบหรือมองไม่ไม่ทั่วทุกมุมอันนี้พอพอไม่ได้รับความสนับสนุนจากทางเอกชนเนี่ยไอการที่จะเห็นปัญหา ก็เห็นได้แคบลง พอจะเอามาเสนอให้ใครใช้ก็ใช้ไม่ได้หรอกจริงๆก็ควรจะเป็นอย่างนั้นว่าตัวเอกชนเองหรือภาคเอกชนเองควรจะเข้าไป ต่อยอดหรือไปแตะมือตั้งแต่ขบวนการพัฒนาเบื้องต้น แล้วก็อุ้มกันขึ้นมา
ฉะนั้นทั่วโลกกำลังตื่นเต้นกับนาโนเทคโนโลยี แน่นอนครับอเมริกาเป็นผู้นำทางด้านนี้ตามมาด้วยญี่ปุ่นเกาหลี เยอรมัน เรากลับมาไปดูครับว่าต่างประเทศเนี่ยเขาลงทุนลงแรงเพื่อจะวิจัยและพัฒนาเรื่องนาโนเทคโนโลยีไปถึงไหนเพราะว่านั่นแหละครับคือจุดที่ไทยจะต้องตามให้ทันถึงแม้เราจะไม่ใช่ผู้นำแต่ว่าเราก็ตกรถไฟขบวนสำคัญนี้ไม่ได้ครับ
เติมแก๊สโซฮอล์เหรอจ๊ะ
จากการทดสอบที่ทั่วโลกยอมรับ มั่นใจได้เครื่องไม่พังครับ เรากล้ารับรอง
ก็ตามใจ
บางจากแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ดีจริง แรงจริง ประหยัดจริง
ความนุ่มนวลใหม่ที่วางใจได้ยิ่งขึ้น ทูรันซ่า จี อาร์ แปดสิบ Bridgestone
โอ้โอ้โอ้ นะอันนี้แบบนี้สักว่าแบบไทยไม่ธรรมดาสักมันได้เฮได้หา
อร่อยกันเห็นเห็นเฟรนช์ไมโคสุมาม่ารสต้มแซ่บแซ่บสะอ้อน
หนักหัวอยู่ทำไม พักกับฮอตต้าสิ ฮอตต้าโล่ง
อมร
ไปกินอะไรกันมานะ มันมีอะไรตายก็ไม่
อ้าว
ลมปากสะอาดเย็นสุดขั้วเดนชินไอซ์ครับ
เพราะรู้ว่า ทุกๆก้าวของเรา คือก้าวที่สำคัญของประเทศ พวกเราจึงดั้งด้นก้าวมาที่นี่และมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไป ไม่ว่าก้าวนั้นจะอยู่ไกลแค่ไหนในโลก วันนี้ เราคนไทยกลุ่มเล็กๆจากบ้านไปไกลเพื่อแสวงหาอนาคตให้กับชาติ เราทุ่มเทเพื่อความมั่นคงทางพลังงาน
โตโยต้าถนนสีขาวขอแนะนำการขับขี่อย่างปลอดภัยตลอดช่วงเดินทางไกล อย่าขับชิดคันหน้าเกินไปต้องเว้นระยะห่างและเว้นให้มากขึ้นเมื่อใช้ความเร็วสูงเพื่อป้องกันการเบรกกระทันหันของรถคันหน้า ถ้าใช้ความเร็วมากเกินไปในขณะเข้าโค้งรถจะหลุดออกจากช่องทางถึงทางแยกทางร่วมต้องลดความเร็วลงระมัดระวังรถที่วิ่งสวนทางมาด้วยความห่วงใยจากโตโยต้า
สนับสนุนโดย ติดลามิน่าฟิล์มดีกว่า ผู้เชี่ยวชาญฟิล์มกรองแสงทุกประเภท มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไดกินอินเวอร์เตอร์ หนึ่งในผู้นำระบบปรับอากาศอนาคตสู่คุณ บริดจสโตนทูรันซ่า จี อาร์ แปดสิบ ความนุ่มนวลใหม่ที่วางใจได้ยิ่งขึ้น
ถ้าบอกว่านาโนเทคโนโลยีเนี่ยจะนำไปสู่ความสามารถของมนุษย์ที่จะรักษามะเร็งนี่เราต้องตื่นเต้นแล้วล่ะพอจนถึงวันนี้เนี่ยก็ไม่มีใครสามารถจะบอกว่ามะเร็งนี้รักษาอย่างไรแต่ว่านักวิทยาศาสตร์ในอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถจะใช้เทคโนโลยีนาโนเนี่ยเพื่อจะรักษามะเร็งได้
That depends. Most of